ตอนนี้เรากำลังติดตั้งนะครับ อุปกรณ์เช็ค ล้อครับ แรงดันลมล้อครับ เอ่อ แรงดันลมยางดิผิด นี่ครับ รู้สึกว่าแม่นยำอย่างเดียวครับ ตอนนี้ครับ ที่เราเห็นในจอนะครับ คือนาฬิกาครับนอน <laughs> ไม่แม่นยำเลย ล้อหน้าซ้าย สามสิบหก พี เอส ไอ ทางขวาก็เป็น สามสิบสาม แต่จริงก็ สามสิบหก นะครับ ตอนนี้อยู่ทางซ้ายสุดคือกระพริบเป็นศูนย์ศูนย์นี่คือยังไม่ยังไม่ใส่หัวจุ๊บเข้าไปนะครับ เอ่อ มองเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ เรากำลังจะใส่เข้าไปนะครับ ว่ามันจะ โอเคไหม อืม มันคือ ที่เราจะใช้งานนะครับ มันเป็น external นะครับ เพราะมันถูกครับ ถ้า internal แพง <laughs> คือติดตั้งแบบภายในครับ มันแพงครับ มันไม่มีตังค์ครับ ตอนนี้เราติดไปแล้วทางซ้าย ทางขวา ด้านหลังทางขวาครับ